มีจ่อไม้ด้วย สีชมพู สู้ไหมคะสีชมพู
อะไรนะคะ
สู้โอ้โห มีหาวแถมด้วย สู้นะคะอ้าวนะคะ สีส้มพร้อมหรือยังคะจะสีส้มเริ่มแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้ เริ่มแล้วส่งไมค์ให้กับแม่สีเลยนะคะโอ้ขอเสียงเสียงดังๆสำหรับสีส้มหน่อยค่ะสีส้มพร้อมไหมคะ
นะขอพูดเลยค่ะ สวัสดีที่ว่าหน้าไป เก็บผู้ค่ะ leader พร้อม leader ทำความเคารพหนึ่งสองสามสีส้มธรรมะสวัสดีค่ะ
สีอะไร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 
สู้ซ่า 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 สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้าสีส้มสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีส้มนี้ดีเซ็กซี่สู้ซ่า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 ซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้าสีส้มสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
สีส้มสู้สู้พร้อมสามสี่สีส้มสู้
สีส้มสู้สู้ สู้สู้สีส้มสู้ตายสีส้มไหวลายสู้ตายสู้สู้สู้ไม่ได้สองพ่อสองพ่อสู้ไม่ได้สองแม่สองแม่หนึ่งอึ๊บสองอึ๊บสามอึ๊บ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 
สีส้ม
ส้มสู้สู้สีส้มสู้ตายสีส้มไหวลายสู้ตายสู้สู้สู้ไม่ได้สองพ่อสองพ่อสู้ไม่ได้สองแม่สองแม่หนึ่งอึ๊บสองอึ๊บสามอึ๊บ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 
ไก่ย่างพร้อมสามสี่ไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
โดเรมอน
โดเรมอนโดเรมอน
ขอพูดด้วยค่ะโดเรมอนพร้อมสามสี่
สุดนางว่าสตีฟเดวิดกอดดังปิดโดเร มอนเป็นลมโดเรมีควักขี้เต่าไปดมโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดดังปิด สุดอ้างว้างสตีฟเดวิด ตดดังปิดโดเรมอนเป็นลมโดเรมีควักขี้เต่าไปดมโดเรมอนเป็นลมเพราะว่าตดดังปิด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 
ยอดเยี่ยมพร้อมยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่
เกรียงไกร สีส้ม
ยอด
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีส้ม หนึ่งสองหนึ่งสองสามสองหนึ่ง ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีส้ม ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีส้ม
ยอดเยี่ยม
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีส้มหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้สีส้มหน่อยค่ะ